สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงแลงค่ะของมื้อวันที่19ค่ะเดือนกรกฎาคมนะคะปีพุทธศักราช2568นะคะพี่น้องคะมื้อนี้ค่ะแอดพาไปพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่วัดป่าอุดรค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทาง2อย่างทั้งรัฐบาลไทยและก็ตำลาวนะคะพี่น้องคะเว้าถึงตำลาวของปู่เมื่อวานนี้เขาทั้งบนทั้งล่างค่ะ96แล้วก็2442นะคะพี่น้องคะมื้อนี้ปู่เราก็เลยมาวางแนวทางแต่ว่าส่วนนี้ก็เป็นทั้ง2อย่างคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อรัฐบาลไทยและก็ตำลาวค่ะพี่น้องคะแนวทางของปู่วัดป่าอุดรในคลิปนี้ค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะนมัสการค่ะ
เจริญพร
<laughs> ปู่คะมื้อนี้มีอันใดมาฝากบ่คะปู่
โอ้ยเมื่อคืนนี่ก็ว่ามันทั้งบนทั้งล่างว่าแม่นบ่
บนล่างหันแล้วค่ะปู่
มาบอกปู่ก็บอกว่ายันเก็บพี่พอเห็นก็บอกตัดดอก
ก็มาโตตัดออกอีหลีเนาะค่ะปู่
ตัดดอกปู่ก็ว่าเลขธูปก็ยังมาปู่ว่าฝันว่าได้กินเขา
ค่ะ
ฝันว่าได้กินเขาเลขอยู่เหรอนะสันหรอเอาตัวเก่านี่เราเลขธูป มื้อนั้นก็หยุด หมดแล้วหลังจากรัฐบาลไทยออกแล้วก็ เขาจะมาถวายธูปเทียนปู่ก็เลยขอเพิ่น มันก็เข้า บนนั่นเด้
ค่ะ
6996กันนะ
ค่ะ ก็ยังว่าเขาทั้งสองนี่แหละค่ะปู่บนล่างเลยของปู่นั่น
ปู่ว่าอยู่ตอน เรียกมิ้นเข้ามาปู่ว่า ถ้าเทียมันเบิ่นก็จะเป็น6699เด้อซั่นดอกเพราะว่าเลขมันกอดข้อกันมาซ้ำเนาะ
ค่ะ
มันมาเลย669เนาะ
ค่ะ
อ๋อ269โอ้ออกงามเลยว่ะ
เออ เอาปู่มันเหมือนทับมันออก269ติคะ
269แล้วเนาะ
เอาก็ตัวที่ปู่โตนั้น <laughs> ปู่จำได้ว่าที่ปู่เว้าผิดน่ะก็269ว่าแม่นบ่อันที่ปู่แล้วปู่บอกกัน294ให้กลับ6ลงมานั่นปู่เว้าผิดว่าเป็น269งวดนั่นน่ะ
แม่นมันมาออกอีกนะ
มันมาออกอีกหั้นแล้วโอ้ยเนาะ
เมื่อนั้นมันออกกันนั่น996
ค่ะ
กลับมาออกอีกแล้ว
ค่ะ
ตรง แม่นบ่ของมื้อนั้น
บ่แม่นบ่แม่น
มันออกกัน
มันบ่ได้ออกเก้า
มันได้แท้
ค่ะ
มื้อนั้นมันออกล่างมันออกกันทางบนมันออกกัน
34บ่แม่นบ่ค่ะปู่
มันออก988
โอ้ค่ะ
ข้างล่างมันออก69
ค่ะเออแม่นแม่น
มันมาขึ้นบนมันนี่มือขึ้นนี่
ค่ะ
มือขึ้นมาขึ้นบน69น่ะ
เฉพาะว่าอันปู่ฝันว่าปู่ได้กินข้าวเนาะค่ะปู่
โอ้กูกับ ออกมาปู่ก็ยังบ่ให้เด้ปู่ว่ามันเลขมันอยู่แล้วเลขธูปนี่ล่ะสนอกแม่นทั้งสองอันได้เห็นบ่กันน่ะ
แม่นค่ะปู่คะ
ปู่ก็ยังว่าฝันได้กินข้าวบ่ได้ฝันหยังจำบ่ได้ดอกสนอก
ค่ะ
ก็ฝันว่าได้กินข้าวแล้วสนอก
ค่ะ
มันอยู่แล้วล่ะสนอกมันกินข้าวกินข้าวก็มันก็เรียกข้าวแล้วเนาะ
ค่ะ
ปู่ก็เลยว่าบ่ต้องเอาดอกเลขฝันเอาเลขธูปนี่ล่ะขอปู่ขอย่านี่ล่ะสนอก
ค่ะ
มันก็เข้าทั้งบนทั้งล่างตัวจุดดอกแรกกัน ได้996กันเด้
ค่ะ
มันก็เข้าบนนั่นเด้6996ปู่ก็บอกว่าตัดเด่นถ้าเทียมันมาเบิ่นเด้อ6699เด้
ค่ะ
ทั้งท้ายมันก็ 9669อยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
เขาตัดออกไปเลยมันก็ซ้ำมาเต็มๆละ แล้วก็ดอกกันจุดอยู่ศาลปู่นั่นก็214นั่นเด้
ค่ะ
ปู่ก็เลยบอกตัดออกเมื่อวานนี่เลยย่าน FC เพิ่นบ่เห็น
ค่ะ
มันก็มาเต็มๆตัวอัน ที่สองก็เลย
ค่ะ
อ๋อบ้านนอกดาวนี่คือออกดีแท้วะ
ออกวนเวียนตะบันนอกดาวนี่แหล้วค่ะปู่
<laughs> เจ้าบ้านมาตั้งออกเอาแล้วออกเอาอีกนะ
แม่นค่ะปู่คะโอ้ยแนวยก
บ่ออกจังไดล่ะปู่ก็ยังว่าอยู่ห้างเปิงห้างบางอย่างอยู่ต้นขามมันน่ะ
ค่ะ
ปีนั้นปู่ก็ยังได้สร้างกุฏิเพิ่นก็มาอยู่จังซี่แหล้ว
ค่ะ
ปีได้เฮ็ดกุฏิน่ะ อยู่ทั้งต้นพ่ออยู่ทั้งต้นขามพร้อมปีนั้น
ค่ะ
ห้างบักใหญ่หนึ่งโอ้เป็นโชคเขาอีดียังวะ
ค่ะ มื้อนี้ตัวใดคะปู่บัดนี้คะ
มื้อนี้ฝันยังมื้อเว้นนี่ก็เลย
โอ้ติคะ
ฝันยังมื้อเว้นมื้อวานนี่ล่ะบวชได้แอดมินกับเมียแล้วก็เลยมาเสียบไปก็เลย ครึ่งหลับครึ่งตื่นนั่นล่ะ
ค่ะ
มันยังจำบ่ได้ฝันว่าได้เจ้าว่าเขาเจ้าสู้กันเว้าเรื่องตัวเลขว่าซั่น
ค่ะ
237ว่าซั่นเนาะ
237ว่าติค่ะปู่
จักสิมาบ้านนั่นจักสิมาลาวหรือมาไทยเด้วันนี้บ่รู้นี่ก็เลยเพิ่นบ่ได้บอกนั่น
ค่ะ
แต่ว่าก็เอาไปสองอย่างโลดเอาไป ตัวที่ฮอดไทยก็เอาไปอันลาวก่อนโลด
ค่ะ
จังซั่นล่ะของปู่มันก็ เข้าทั้งบนทั้งล่างซั่นล่ะแม่นบ่คั่น
แม่นอยู่ค่ะปู่คะ
ผู้ใดติดตามก็ได้แล้วปู่ก็บอกว่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดมินอยู่เด้
ค่ะ
ผู้ใดกดติดตามก็สิได้นำปู่จังซั่นแหล้วผู้ใดได้เห็นได้เบิ่งกดจะลงไปมันก็สิ เด้งขึ้นโทรศัพท์ก็เห็นก่อนหมู่พุ่นแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ผู้ใดกดติดตามมันก็เห็นก้อนหมู่แล้วแอดมินลงไปก็เห็นขึ้นปั๊บเลยแล้วเด้งขึ้นโทรศัพท์ก็เห็นก้อนหมู่แล้วซื้อทันปั๊บหล่นแล้ว
ค่ะ
บ่ได้ซ่าแล้ว
ค่ะ
ว่าเสียงคนโสกัน237ว่าซั่น
ค่ะ
ต้องไปตัดออกเอาตัดออก37แล้วก็27นำ
37 27นะคะ
ตัดออกในนั่นล่ะ
ค่ะ
ตัดออกในม้วน3ตัวหลาเถียงบ่มา3ตัวมันมาแต่2ตัวอยู่
ค่ะ
แต่ว่าก็คันคือจังมื้อนั้นก็ แอดมินคือถูกคือยากแท้100คูณ100ก็ยังมาคักอยู่เด้อล่ะ2 3 4ก็เลย
ค่ะ
<laughs> ผู้บรรลุยินว่า อันนั้น294น่ะนะ
ค่ะ
ผู้ก็เลยว่าบ่แม่นเพิ่นบอก2 3 4ก็ยังว่า บอก FC เพิ่นซื้อเพิ่นยังฟังบ่เข้าใจเพิ่นยังไปซื้อเอาตัวอัน294อีกอยู่ <laughs> ยังบ่ซื้อตัวเลขลาวอยู่ตัวมันออกนำกันก็ยังว่าเพิ่นให้ตัวนี้
ค่ะบัว
ผู้ว่างผิดคือ
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นก็สิให้ทั้งสองนั่นล่ะเพราะว่า ให้ลาวแล้วก็สิมาให้ไทยแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ตามที่จริงนั่นตัว294นั่น แล้วก็26กับ9ตัวเดียวกันเนาะหันหัว6ขึ้นนี่มันสิได้ทั้งบนทั้งล่างเลยแม่นบ่
แม่นค่ะปู่คะ
เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยเข้าทั้ง24 26เลยนะ
ค่ะ
เพราะว่าอยู่ในเด็กตัวเดียวกันนั่นล่ะแค่เขาหันหัว เก้ามาเป็น6นี่มันสิอยู่ในหันเลยตัดเอาออกเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะ
ค่ะ
แต่ว่ากัน ของปูมันก็เข้าหักอยู่เด้เข้าทั้ง3ตัวแล้วก็เข้าทั้ง2ตัวแม่นบ่ล่ะ
แม่นอยู่ค่ะปู่
โอ้บนเขาล่างอีกพร้อมไหม
ค่ะ
เข้า3ตัวอีกพร้อม
ค่ะ
หรือว่าผู้ว่ามัน ทั้งล่างอีกแม่นบ่ล่ะล่างเมื่อคืนก็ทั้งบนทั้งล่างแม่นบ่ล่ะ
แม่นค่ะปู่โอ้ยอันช่วงนี้เข้าดีเนาะค่ะปู่
แต่ว่าผู้ใดติดตามเนี่ยผู้ว่านี่มัน ได้ทุกคนแหละผู้ใดติดตามก็ได้ผู้เพิ่นเบิ่งก็ได้
ค่ะ
เว้นแต่เพิ่นสิบ่ซื้อแม่นบ่ล่ะเบิ่งซื่อๆเนาะ
ดีครับปู่คะได้เวลาแล้วพอดีค่ะ
เอานี่ล่ะผู้เขาเจ้าโสกันว่าซั่น ก็จักสิมาลาวเมืองไทยแต่ว่านั่นล่ะผู้ฝันยามมื้อเว้นเงียบร้อยนึง
ค่ะ
เขาเจ้าโสกัน ว่านี่ล่ะ237ว่าซั่น
ค่ะ
เม็ดเดียวเท่านี้ล่ะ เพราะว่าผู้ก็บอกตัดออกจันมันบ่ บอก3ตัวเนาะ
ค่ะ
แต่มันเข้า3ตัวก็ดีอยู่แล้วมันต่อไปเพราะว่าแต่ว่าที่แน่ๆก็ เขาก็ตัดเอา2ตัวตัดอยู่ในหันละ
ค่ะ
อันนี้เป็นเลขความฝันเด้อ
ค่ะปู่
ก็บ่รู้ว่าสิมาลาวมาไทยแต่ว่าเขาเจ้าสู้กันวางซั่นละ
ค่ะ
เอาให้พี่โชคพี่หมานทั้ง FC มินเด้อ
ค่ะปู่
เฮงๆปังๆมื้อวันไหนล่ะ
ถ้าเป็นตำลาวนี่21ค่ะ
วันที่21เนาะ
ค่ะ
นะ21ไก่มีโชคพี่มันทุกผู้ทุกคน ให้ได้จับเงินแสนเงินล้าน 2 ทุ่มครึ่งก็เลย
ค่ะ
เฮงๆ ปังๆ เนาะ สุขๆ มันๆ เนาะ เจริญพร
ขอบคุณปู่ค่ะ กราบนมัสการนะคะ ปู่ สาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะ พี่น้องคะ แนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะ พี่น้องคะ แนวทางสองอย่างนะคะ พี่น้องคะ มื้อนี้เป็นแนวทางสองอย่าง เขียนไว้ให้พ่อพี่น้องสองแผ่นเด้อพี่น้องเด้อ อันหนึ่งเป็นวันที่ 1 สิงหาคมนะคะ อันนี้เป็นวันที่ 21 นะคะ เขียนไว้ให้พ่อพี่น้องสองแผ่นนะคะ พี่น้องคะ เขียนให้พ่อพี่น้องสองแผ่นเนาะ เพราะว่าแนวทางเป็นแนวทางความฝันนะคะ พ่อพี่น้องคะ 237 นะคะ 237 สามตัวเม็ดเดียวเนาะ แล้วก็ตัดสองตัว 37 กับ 27 อันนี้ปู่ลาวฝันได้ยังของเว้นนะคะ พ่อพี่น้องคะ ฝันเมื่อวานนี้เนาะค่ะ พี่น้องเนาะ แคปหน้าจอเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แนวทางสองอย่างนะคะพี่น้องคะ วันนี้นะคะ แนวทางของปู่เมื่อวานนี้ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างค่ะพี่น้อง ทั้ง 4224 แล้วก็ 9669 นะคะ พี่น้องคะ เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ สำหรับตำลาวนะคะ พี่น้องคะ เอานำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ทั้งตำลาวด้วยนะคะ แล้วก็รัฐบาลไทยพร้อมนะคะ พ่อแม่พี่น้อง แคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะ ก็มีประมาณนี้ค่ะ สำหรับแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรค่ะ แนวทางทั้งสองอย่างเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ จังใดก็อย่าลืมค่ะ นำไปพิจารณาเบิ่งนะคะ พี่น้องคะ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่านะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะ สำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะ ขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้พร้อมค่ะ ขอบบุญขอบคุณแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรค่ะ สำหรับพ่อพี่น้องท่านใดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ พี่น้องคะ ถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆ แบบนี้นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะ พ่อพี่น้องคะ เอาสำหรับคลิปนี้ค่ะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะ พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ